การแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ Nexzter BRIC Superbike Championship เดินหน้าแข่งขันสนามที่ 2 ระหว่างวันที่ 22-24 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนักบิดแถวหน้าและดาวรุ่งจากทั้งไทยและต่างชาติ อาทิอังกฤษ อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย อิตาลี รัสเซีย อินเดีย ญี่ปุ่น โดยผลการซ้อมครั้งแรกอย่างเป็นทางการในรุ่นใหญ่อย่าง Superbike 1000 cc SB1 Pro ปรากฏว่าจอมเก๋าอย่างสแตมอภิวัตรวงธนานนท์จาก East NJT Racing Team รั้งจ่าฝูงด้วยเวลาต่อรอบ 1 นาที 36.813 วินาที เหนือยอดนักบิดดาวรุ่งจาก Honda อย่างมิกซ์ธนัทละอองปลิว จากอิเดมิสึ Honda Team Christmas เพียง 0.242 วินาที ส่วนอันดับ 3 ได้แก่บอลจากกฤษแสวงสวัสดิ์จาก Bike Story PTT Lubricants Yamaha Racing Team ตามหลังถึง 1.904 วินาที ถัดมาอีกหนึ่งวันเป็นรอบ qualify รุ่นใหญ่สุดของประเทศไทย Superbike 1000 cc SB1 Pro ตำแหน่ง pole ตกเป็นของยอดนักบิดดาวรุ่งสายเลือดใหม่จาก Honda อย่างมิกซ์ธนัทละอองปลิว ที่ลงบิดให้กับ Idemitsu Honda Team Christmas ด้วยเวลาต่อรอบ 1 นาที 36.176 วินาที เหนือสแตมอภิวัตรวงธนานนท์อดีตแชมป์ประเทศไทยและแชมป์เอเชียจาก East NJT Racing Team อันดับ 2 ถึง 0.695 วินาทีส่วน grid ที่ 3 เป็นของซุปอนุชานาคเจริญศรีนักบิดประสบการณ์สูงจากโปร Honda Bridgestone Andreni Bendix AN Racing Team ตามหลังเจ้าของ pole 1.363 วินาที สำหรับไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของการแข่งขันรายการ Nexzter BRIC Superbike Championship นั่นก็คือกิจกรรม Pit Walk ซึ่งมาช่วยเพิ่มดีกรีความสนุกด้วยพริตตี้ระดับท็อปที่ทีมแข่งและแบรนด์สินค้าชื่อดังต่างขนทัพมาร่วมสร้างสีสัน ทั้งสวย เซ็กซี่ และน่ารักกันแบบจัดเต็ม เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนความเร็วได้อย่างมาก ขณะเดียวกันยังมีกิจกรรมแจกของรางวัลสุด exclusive ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด สติกเกอร์นักแข่ง พวงกุญแจและของที่ระลึกอีกมากมายเหล่านี้ถือเป็นกำไรของแฟนความเร็วที่เข้าร่วมกิจกรรมฟรีได้ทั้งความมัน ความประทับใจ และของที่ระลึกจากนักแข่งที่ชื่นชอบกลับบ้านอีกด้วย ถัดจากกิจกรรม Pit Walk ก็มาถึงไฮไลท์สำคัญของสุดสัปดาห์นี้ อยู่ที่เกมในรุ่นใหญ่รุ่นซูเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซี SB1 Pro ที่ดุเดือดสมการรอคอยของแฟนความเร็ว โดยแข่งขันกันทั้งสิ้น 12 รอบสนาม ซึ่ง grid start race นี้มีมิกซ์ธนัทละอองปลิว ดาวรุ่งสายเลือดใหม่จากอิเดมิสึ Honda ทีมคริสต์มาสเป็นเจ้าของ pole ขนาบข้างด้วยแชมป์ประเทศไทยและแชมป์เอเชีย 2 สมัยอย่างสแตมอภิวัตวงธนานนท์จาก East NJT Racing Team และจอมเก๋าของไทยอีกคนอย่างซุปอนุชา นาคเจริญศรีนักบิดประสบการณ์สูงจากโปร Honda Bridgestone Andreni Bendix AN Racing Team ใน grid ที่ 2 และ 3 หลังออกตัวมิกซ์ธนัทขยับขึ้นเป็นผู้นำ โดยมีสแตมอภิวัตไล่ตามกดดันอย่างหนักตลอดทั้ง race ก่อนจะแซงได้ที่โค้ง 8 ในรอบสุดท้าย แม้มิกซ์ธนัทจะพยายามเอาคืนในโค้งสุดท้ายแต่ก็ไม่สำเร็จ ผลปรากฏว่าสแตมอภิวัตผงาดคว้าชัยชนะไปครองอย่างสุดมัน ด้วยเวลา 19 นาที 32.021 วินาที เฉือนอันดับ 2 อย่างมิกซ์ธนัทเพียง 0.023 วินาทีเท่านั้น อันดับ 3 เป็นของซุปอนุชาตามหลัง 14.428 วินาที
วันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีครับ แล้วก็เกินความคาดหมายของเราด้วยครับ ก็วันนี้คิดว่าอยากจะจบโพเดียมแล้วก็อยากจะเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นโบนัสของผมด้วย กับการจับรถคันใหม่ด้วย สนามนี้เป็นรถคันใหม่แล้วก็เรามีเวลา set up กันค่อนข้างน้อยครับ ผมก็ต้องเรียนรู้กับสไตล์ character ของรถรุ่น Honda ด้วยครับ ก็พยายามที่จะปรับเรื่อยๆครับ แล้วก็ได้ช่างจากทางมาเลมาช่วยก็ถือว่าดีขึ้นครับ ในระหว่างการแข่งขันครับ ก็พยายามที่จะอ่านเกมคู่แข่งขันครับ ตั้งแต่เริ่มต้นไปก็พยายามที่จะดูจุดข้อผิดพลาดของเขาครับ แล้วก็ดูตรงไหนที่เราช้าเราก็พยายามที่จะแก้ไขครับ แล้วก็ คิดว่ามันคงไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่ ก็พยายามที่จะเก็บยางแล้วก็วาไปกันในรอบท้ายๆครับผม เราเห็นช่องว่างครับ แล้วก็ speed ในโค้งที่เราออกมาจากโค้ง7เรามีมากกว่าเขาด้วย แล้วก็เป็นช่องว่างที่เราสามารถไปได้ ผมก็พยายามที่จะไปครับผม พยายามที่จะปิดเกมให้ได้ สุดท้ายก็ทำงานได้ดีครับผม ถือว่าน้องก็เก่งครับ สไตล์การปรับตัวก็ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ในเรื่องของรถต้องยอมรับว่ารถเขาเหนือกว่าเราด้วย เรายังมี option ไม่ได้เท่าทีมโรงงาน ก็พยายามที่จะคุยกับทางทีมช่างครับ แล้วแก้ไขในจุดข้อผิดพลาดต่างๆ แล้วก็สนามหน้าก็เจอกันใหม่ครับผมแรงลังเหลืออีกตั้ง3 race ครับ ก็อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ครับ ก็พยายามที่จะเก็บข้อผิดพลาดให้ได้น้อยที่สุดครับ แล้วก็พยายามที่จะเติมข้อผิดพลาดตรงนั้นให้เป็นผลดีกับเรา